ก็กราบสวัสดี พ่อแม่พี่น้องคนไทยทุกคนนะผมวันนี้ก็กลับมาพบกับผมแอดมินเนมนะผมก็จะมาบอก เทคนิคลับที่ แอดมินส่วนใหญ่ที่เขารีวิวเกมเขาไม่บอกกันนะผมก็คือว่าเข้ามาทีแรกให้เรากด auto ไปเลยผม10 ครั้งนะครับผม ก็วันนี้ผมเอาทุนมาทั้งหมด60 บาทนะผมก็จะกด auto ไป10 ครั้งนะผม ก็ส่วนมากเทคนิคนี้เคล็ดลับนี้ ไม่ค่อยจะมีคนบอกกันนะผมก็ auto ไปแล้วผม10 ครั้ง ส่วนใหญ่แล้ว auto จะเข้าดีนะผมแต่ต้อง auto 10 ครั้งแรกนะ12 บาทนะผม ก็สำหรับคนที่ดูคลิปวิดีโอนี้อยู่และยังไม่ได้กดไลค์กดติดตามให้แอดมินเนียมยังไงก็ฝากไปกดไลค์กดติดตามเนี่ยผม โอเค ปล่อย auto run ไปแล้วผมไม่ต้องไปกดดักมันไม่ต้องไปอะไรทั้งสิ้นนะครับผม ถ้ามันจะมาเดี๋ยวมันมาเองครับผมท่านผู้ชม โอเคนี่คือลักษณะที่มันยังทอนนะครับผม มันทอนก็คือมันพอไปได้อยู่แต่ถ้ากด auto 10 ครั้งแล้วแบบ ว่าวสัก7 ครั้งนี้ให้เราแบบ หยุดเล่นก่อนนะผมถ้าไม่อยากเสียตังค์นะแต่ถ้าอยากเสียตังค์ก็เล่นต่อไปครับผม ก็เทคนิคนี้แอดมินส่วนใหญ่เขาไม่ค่อยจะมาบอกกันนะผม คนที่เขาโปรโมทเว็บต่างๆนะ โอเคผม free spin เข้าพอดีนะ นี่แหละผมเราต้องปล่อย auto เราต้องกล้าได้กล้าเสียนะท่านผู้ชมครับ10 ครั้งนี้ถ้า ต่ำๆมันก็จะให้ free spin เราสัก 1-2 ครั้งนะท่านผู้ชม แต่ว่า auto สำหรับเวลานี้ผมคิดว่ามันเข้าดีนะผม ก็ตอนนี้เวลาบ่าย 3:41โอ้โหพระราชา สวยงามว่ะ โอเคผม mega win ไปครับ เป็นไงครับท่านผู้ชม auto ไม่ทำให้ผิดหวัง นี่คือเทคนิคลับเลยนะผมเข้าเกมมา auto เลยครับท่านผู้ชม10 ครั้งคือผมอยากให้ท่านผู้ชมได้เงินนะ ก็ถ้าใครอยากจะพอเอาเงินไป ถ้าสำหรับน้องๆหนูๆอายุต่ำกว่า18 ปีแนะนำว่าไม่ควรทำตามนะครับผม อย่าหาเล่นนะ ผมขอเตือนผมขอร้องเลยนะผม จากแอดมินเนมนะ ก็เดี๋ยวปรับ bet ขึ้นให้มันเหมาะสมกับทุนที่มีอยู่ตอนนี้นะผมก็ถ้าใครไม่รู้ว่าจะปรับขึ้นมากน้อยสักเท่าไหร่ก็ 10% นะครับผม หรือไม่แน่ก็เล่นตามความรู้สึกเราด้วยนะ โอเค สวยครับผม ก็ผมเห็นบางช่องเขาบางทีมันก็แตกเวอร์ไปนะครับผม ก็ไม่ใช่ว่ามันจะทำไม่ได้นะครับผมก็เขาก็ยังมีเทคนิคการตัดต่อของเขานะ อันนี้ผมก็ไม่ขอพาดพิงใครนะผมแต่ผมก็บอกตรงเลยว่าผมไม่ใช่เจ้าของเว็บนะผมเป็นแค่แอดมินนะ ก็ แอดมินส่วนใหญ่เขาไม่มาบอกเทคนิคนี้กันนะผมก็อยากให้ท่านผู้ชมได้เงินนะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมเนี่ยผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปออกมาอีกนะ ก็ถ้าใครมีเจอเทคนิคใหม่ๆยังไงก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนเทคนิคกันได้นะผมใต้คอมเมนต์นี้เลยนะ ก็ถ้าคอมเมนต์ไหนมียอดไลค์เยอะผมก็จะเอามาลองทำคลิปดูนะผมแล้วถ้ามันเล่นได้ ผมก็จะมาแนะนำท่านผู้ชมนะก็เหมือนเราช่วยเหลือกันในช่วงโควิด อันนี้ผมก็จะมาบอกทริคลับนะผมว่า auto มันก็มาได้นะ ไม่ใช่ว่าเปิดปั๊บปั๊บใส่เทอร์โบ ยาวเลย ถ้าเทอร์โบไม่ได้แล้วก็สลับบ้างนะผมมากดธรรมดาแบบนี้นะ โอเคผมโลห้าช่อง ยังทรงๆอยู่ครับท่านผู้ชม ก็สลับกับกดเองบ้างนะผม ปล่อยไหลบ้างกดเองบ้างกดเทอร์โบบ้างนะผมถ้า โอเคจังหวะนี้ free spin ถ้าทรงนี้นี่ผมคิดว่า ก็ค่อนข้างยากนะท่านผู้ชมจริงๆก็ควรจะพอก่อนนะผม ถ้ามันมาแบบ ไหลง่ายๆเหมือนจะไหลต่อ combo สีได้แล้วมันไม่ให้เรานี่ คือว่าวันนั้นนี่เหนื่อยนะครับผมบอกเลยว่าวันนั้นมันจะ เล่นยากมากนะท่านผู้ชมนะ โอเค อันนี้คือว่าถือว่ามาได้อยู่ สวยงามครับผม ครับผม5 spin นะ ว่าวไป2ครั้งแล้วท่านผู้ชม โหว่าวไป4ว่าวหมดเลยท่านผู้ชมโอเคถ้าว่าวหมดแบบนี้ผมมั่นใจเลยข้างนอกต้องมีทีเด็ดแน่นอน ปรับขึ้นเลยท่านผู้ชม อีกอย่างหนึ่งนะท่านผู้ชมถ้าเข้า free spin แล้วมันว่าวหมดเลยนี่คือแบบ เราอย่าไปรีเกมเราอย่าไปทำอะไรทั้งสิ้นนะให้เราปรับ bet ขึ้นสู้เลยท่านผู้ชม โอเคโลหะช่อง90 บาท ครับผม อีก20 บาทครับผม ก็จากประสบการณ์ส่วนตัวแล้วการที่ ผมเป็นแอดมินด้วยนะผมก็ได้คุยกับ คนเล่นสล็อตหลายๆคนนะผมว่า เวลามันเข้าไปแล้วมันเกลือพี่พอผมออกมาข้างนอก แล้วผมก็เลยปรับ bet ลงเพราะว่าใน free spin มันเกลือผมกลัวว่าข้างนอกมันจะเกลือด้วยผมเลยปรับ bet ลง สุดท้ายมันก็ big win นะผมคือเราเสียโอกาสที่เราปรับ bet ลงนะ ก็คือว่า ถ้าใน free spin มันเกลือ ให้เราปรับ bet ขึ้นสู้เลยนะผม ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อะไรก็เกิดขึ้นได้ผมกับเกมสล็อตโรม่านะท่านผู้ชมนะ ผมก็ไม่แนะนำให้ทำตามนะผมไม่แนะนำให้เล่นตามดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับผม แต่สำหรับใครที่เล่นอยู่แล้ว ก็สนใจมาเล่นเว็บเดียวกันก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์นะผมเดี๋ยวผมปักหมุดไว้นะ ก็วงการนี้มันเข้าแล้วออกยากเลยท่านผู้ชม ใครที่ยังไม่เคยเล่นก็อย่ามาลิลองเล่นนะผม แต่สำหรับคนที่เล่นอยู่แล้วผมก็จะมาบอกเทคนิคนะครับผม แอดมินหลังบ้านเขาไม่ค่อยบอกกันหรอกครับ คนที่เขาคุยกับคนเล่นสล็อตเพราะเขาเป็นแอดมินนะเขาก็จะได้คุยแลกเปลี่ยนความรู้แบบหลายคนนะผม โอเค จากการที่เรากดเองแล้วมันไม่มานะผมเราก็ลอง auto turbo บ้างนะผม ผมเห็นบางช่องผมก็ไม่เข้าใจนะกด อยู่นั่นแหละธรรมดามันไม่มาก็กดไปงั้นแหละเขาจะปล่อยเงินทิ้งไปได้ไงวะ ก็เพราะว่าเขาเป็นแอดมินนะท่านผู้ชมนะ ยังไง โอเคครับผมโล5ช่องครับ ต่อด้วยดาบผม โอเคนะ โล5ช่องถือว่าออกบ่อยนะผมเวลานี้ โอเคครับท่านผู้ชมโบนัสมาว่ะ ผมบอกแล้วผม ถ้ากดธรรมดาแล้วมันไม่มาเราก็ควรจะเปลี่ยนเป็นกดเทอร์โบบ้างนะผม เต็มเครื่องไปดิดาบคู่อะ300 mega win ไหมครับท่านผู้ชม ติดโล่นะท่านผู้ชมนะ ก็ส่วนเข้าโบนัสมาแล้ววิธีการเลิกโล่มันไม่มีเทคนิคใดๆทั้งสิ้นนะครับผมมันก็ขึ้นอยู่กับดวงของเรานะท่านผู้ชมนะ ไม่เหี้ยติดโล่ ผมคิดว่ามันน่าจะให้แค่2ดาบอะ และอย่างที่ผมจะขอบอกเลยนะผมคือว่า แอดมินไม่สามารถล็อก ยูทของเราได้นะท่านผู้ชมผมบอกเลยนะคือตัวเกมมันเป็นเซิร์ฟเวอร์เดียวกันทั้งหมดนะครับผม คือเขาไม่สามารถ เว็บนี้เขาไม่สามารถล็อกได้นะ เว็บนั้นก็ไม่สามารถล็อกได้เว็บที่ผมเล่นอยู่ก็ไม่สามารถล็อกได้นะผมทั้งนี้ทั้งนั้นมันขึ้นอยู่กับเทคนิคและช่วงเวลานะผมที่สำคัญก็ดวงนะผมดวงของเราไม่เท่ากันนะท่านผู้ชมนะ แต่จังหวะนี้ผมขออีกสักดาบไป ชื่นใจหน่อย รอก่อนท่านผู้ชม คลิกย้ำๆบนหัวมัน เรียบร้อย ได้ดาบคู่ก็ถือว่าโอเคแล้วแหละท่านผู้ชม ก็เป้าหมายวันนี้ผมตั้งไว้ที่ 1,000 บวกนะครับผม เอาทุนมาทั้งหมด60 บาทนะ รับมา435 บาทนะเมื่อกี้ โอเคผม ออโต้ของเราก็หมดเป็นที่เรียบร้อยนะ เดี๋ยวไปกันต่อนะผมเพราะมันยังไม่ถึงเป้านะ โอเคครับผมก็ ทำการกด auto ออกไป1ครั้งให้หมดนะผม ก็ช่วงนี้ถ้าใครติดตามข่าวสารอยู่ก็จะรู้นะผมว่าลุงพลเกมแล้วนะ <laughs> ก็ <laughs> ได้เงินไปเยอะนะลุงพลผมคิดว่านะจากคนบริจาคนะสร้างภาพแบบโอ้โหเล่นละคร ก็เวรกรรมมีจริงครับท่านผู้ชม ดวงคนเราก็มีจริงนะผม โอเคไม่พูดถึงลุงพลเยอะผม คือที่ผมไม่ปรับ bet ก็เพราะว่า ผมอยากเล่น bet 15ท่านผู้ชมผมไม่อยากปรับขึ้นเยอะนะผมเพราะว่าโอกาสเสี่ยงมันก็มีนะ ก็เราไม่ต้องไปเล่นเวอร์ผมไม่ต้องไปปรับ bet แบบว่า150มีทุนอยู่500ไปปรับ150คือมันก็ทำได้เลยครับผมถ้ามันไหลนะ แต่โอกาสเสี่ยงมันก็80-90% นะท่านผู้ชม เราก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะผม ได้ช้าแต่ได้ชัวร์ดีกว่าไม่ได้อะไรเลยนะผม เป้าหมาย1,000เป้าหมาย1,000ท่านผู้ชม ยังไง โอเคผมลองกดธรรมดาบ้างนะผมหลังจาก กดเทอร์โบแล้วมันไม่เข้านะ ก็เหมือนที่ผมบอกครับผม อะไรที่มันไม่เข้าก็อย่าไปฝืนมันครับท่านผู้ชม เราก็เปลี่ยนเทคนิคการกดบ้างนะผม ที่สำคัญเลยนะผมจะบอกให้นะมันล็อกยูทไม่ได้มันล็อกเกมไม่ได้นะครับผม อันนี้คือแบบ จากที่ผมเป็นแอดมินมานะ ผมจะบอกเลยนะว่ามันทำไม่ได้นะครับท่านผู้ชมครับ เพราะว่าเซิร์ฟเวอร์มันเป็นเซิร์ฟเวอร์เดียวกันนะท่านผู้ชมนะ โอเคผมโลหะช่องจังหวะปรับ bet ขึ้นพอดีนะเพราะว่า bet 15มันไม่เข้าเราก็ควรจะขยับ bet ขึ้น bet ลงบ้างนะผม190 บาทก็ถือว่า ได้คืนมาเลยท่านผู้ชม ก็ถ้าใครมีเทคนิค อยากแลกเปลี่ยน กันยังไงก็ สามารถคลิกได้ที่ ลิงก์ไลน์แอดที่ปักหมุดไว้นะผมสามารถมาคุยกันได้นะว่า พี่ครับทำทุนเท่านี้ให้ผมดูหน่อยครับผมเล่นมาแล้วมันแตกก็แคปภาพมาให้ผมด้วยนะว่ามันแตกจริงนะผมก็จะมีความเชื่อมั่นไงว่ามันแตก ผมก็จะไปลองสูตรให้แล้วผมก็จะมาทำคลิปแบ่งปันกันนะผม โอเคผมก็ถ้าใครอยากพูดคุยข่าวสารแลกเปลี่ยนกันก็อย่าลืมนะครับผมเข้ามาคุยกันได้ที่ไลน์กลุ่มของผมนะครับผมก็เดี๋ยวปักหมุดไว้ให้ใต้คอมเมนต์นะครับ สามารถมาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้นะท่านผู้ชมนะ ครับผม30โอเคผม สวยงามครับ free spin มาแล้วนะท่านผู้ชมนะ รับมาทั้งหมด330ก่อนนะผม ก็จบ free spin นี้เราน่าจะ ถึงเป้านะถ้ามันไม่เกลือ แต่ถ้ามันว่าวหมดนี่เดี๋ยวผมจัดต่อเลยนะท่านผู้ชมเพราะว่าผมมั่นใจว่าเดี๋ยวโบนัสมันเข้าแน่ถ้ามันว่าวหมดนะ โอเคผม225สวยงามครับสวยงาม ก็ถึงเป้าแล้วนะท่านผู้ชมนะ ก็ ผมไม่แนะนำว่าให้เล่น นานนะผมได้เท่านี้ก็ควรจะพอใจกับสิ่งที่เรามีแล้วนะผมก็ถ้าใครชอบคลิปวิดีโอนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
Some of them a Allah, side them a come from the satellites Allah. Army a man, we protect we border. Tactically place MC on every corner.